กิจกรรมวัน Community Day รีเทิร์น ประจำเดือนมีนาคมปี 2025 เพื่อนๆเทรนเนอร์เตรียมตัวให้พร้อมกับกิจกรรมวัน Community Day รีเทิร์น หรือ Community Day Classic ที่จะนำโปเกมอนที่เคยเป็นโปเกมอนเด่นประจำ Community Day กลับมาอีกครั้ง โดยในเดือนมีนาคมปี 2025 นี้ ก็เป็นข่าวเป็นคิวของเจ้าโปเกมอนกรามใหญ่ วานิโนโกะที่จะมาปรากฏตัวให้จับกันแบบจุใจ ในวันที่ 22 มีนาคมปี 2025 ตั้งแต่เวลาบ่าย 2 จนถึง 5 โมงเย็น พร้อมกับโบนัสจัดเต็ม และเพิ่มโอกาสในการเจอสีแตกต่างอีกด้วย รายละเอียดของกิจกรรมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เริ่มที่ท่าโจมตีเด่นของเจ้าออไดนะครับ ถ้าเพื่อนๆวิวัฒนาการอลิเกตและวิวัฒนาการของวานิโนโกะไปเป็นออไดตั้งแต่เริ่มต้นอีเวนต์จนถึงวันที่ 29 มีนาคม ปี 2025 เวลา 4 ทุ่มตามเวลาไทย ออไดตัวนั้นจะได้เรียนรู้ท่าโจมตีชาร์จไฮโดรแคนนอนซึ่งเป็นท่าประจำของโปเกมอนสตาร์เตอร์ประเภทน้ำนั่นเอง ถัดมานะครับก็จะเป็นตั๋วงานวิจัยพิเศษประจำ Community Day รีเทิร์น นี้นะครับ โดยถ้าเพื่อนๆซื้อตั๋วนี้ในร้านค้า หรือ PokemonGo Web Store นะครับ จะได้รับภารกิจวิจัยพิเศษนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำภารกิจนี้เสร็จ จะได้รับของรางวัลอย่างบัตร Battle Premium 1 ใบ ลูกอมประหลาด XL 1 เม็ด และการเผชิญหน้ากับวานิโนโกะที่มีพื้นหลังพิเศษตามธีมฤดูกาลถึง 3 ครั้งเลยนะครับ และแน่นอนถ้าใครใจดีสามารถซื้อตั๋วนี้เป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆได้ด้วยนะครับ ในส่วนของงานวิจัยภาคสนามนะครับ ถ้าเพื่อนๆหมุนเสาโปเกสต็อปในช่วงเวลาบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็นของวันกิจกรรม ก็จะได้รับภารกิจงานวิจัยภาคสนาม ประจำทีม Community Day รีเทิร์น นี้ โดยจะเน้นไปที่การจับวานิโนโกะเพื่อรับของรางวัลอย่าง Stardust Super Ball หรือการเผชิญหน้ากับวานิโนโกะ และถ้าหากโชคดีอาจเจองานวิจัยภาคสนามหายากที่ได้รับของรางวัลเป็นวานิโนโกะที่มีพื้นหลังพิเศษตามธีมฤดูกาลด้วยนะครับสำหรับโบนัสในกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีระยะทางฟักไข่เหลือเพียง1ส่วน4เท่า เมื่อไข่ถูกวางในเครื่องฟักไข่ระหว่างอีเวนต์ อุปกรณ์ปล่อยรัวและเครื่องหอม ยกเว้นเครื่องหอมรายวัน จะใช้งานได้นาน 3 ชั่วโมง และหากถ่าย snapshot ในช่วงกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีโอกาสในการเผชิญหน้ากับเซอร์ไพรส์ของเจ้าวานิโนโกะด้วยนะครับ และถ้าหากใครสงสัยนะครับว่าโบนัสการเทรดหรือการแลกเปลี่ยนเนี่ยหายไปไหน เนื่องด้วยกิจกรรมนี้เป็น Community Day รีเทิร์น นะครับ ไม่ใช่ Community Day ประจำเดือน ดังนั้นโบนัสจะเหลือเพียงแค่นี้เท่านั้นนะครับ และแน่นอนนะครับ ถ้าใครโชคดีอาจหมุนเสาโปเกสต็อปเจองานวิจัยหายากที่ได้การเผชิญหน้ากับวานิโนโกะที่มีพื้นหลังพิเศษ ซึ่งวิธีสังเกตง่ายๆนะครับ งานวิจัยหายากจะไม่ใช่ภารกิจการจับวานิโนโกะธรรมดานะครับ อาจจะเป็นการตีบอสทำ challenge กิจกรรมปาร์ตี้ หรือการแลกเปลี่ยนโปเกมอนนั่นเอง ก็ต้องไปลุ้นนะครับว่าเสาโปเกสต็อปใกล้บ้านเราเนี่ยจะได้ quest แบบไหนกันนะครับ เป็นไงบ้างครับกับกิจกรรม Community Day รีเทิร์น ที่เอาวานิโนโกะกลับมาอีกครั้ง ซึ่งเรียกได้ว่าท่าพิเศษของออไดเนี่ยในกิจกรรมปณิธานเหล็กกล้าที่เพิ่งผ่านไปเมื่อต้นปี ก็แจกไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับด้วยความที่ออไดเนี่ยก็ถือว่าเป็นโปเกมอนที่เก่งอันดับต้นๆใน PVP กันเลยทีเดียว เผื่อใครที่พลาดในกิจกรรมไหน บอกเลยในกิจกรรมนี้ นอกจากวานิโนโกะจะโผล่ให้จับกันแบบเยอะแล้ว ยังมีโบนัสระยะทางฟักไข่ลดลงอีก แบบนี้ไม่ออกไปลุ้นสี shiny วานิโนโกะไม่ได้แล้วนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นกับกิจกรรมนี้ยังไงบ้าง ลองบอกมาหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าพลาดนะครับ จะไปล่าสี shiny เอามาใช้อวดลง PVP ให้ได้เลย ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ